สบายดีพี่น้องผู้ขาเป็นมือกล่องให้บ่าวขวัญเนาะ
โอ้ยสายสั่น
ผูกแขนบ่าวขวัญเนาะ
มาหาข่าวก่อนให้ป้าผูกก่อนจะมาหาข่าวอืม
ผูกแขนออกกรรมเมียเพิ่นพี่น้อง
อืมโอ้จะมาจกหญ้าแท้น่ะเลือกอยู่พอเลือกเมียแต่มาตั้งแต่เฮิง
เลือกหาใบเฮ้ย
ใจหืนโลดสีแดงแป่ง
นะ
เจ้าชีวิตไทยรัชกาลที่เก้าเป็นอะไรบ่แม่
เอา นี่ก็ปรุงใส่กันเนาะเอาเผาเอายังใส่นี่โอ้ยมันก็ใส่ขันหานะมัน
เอาเงินน่ะใส่ขันหานะ
เอาเขามาใส่นี่ไก่กับปลาอะไรเขาปรุงใส่เอาของปรุงนะปรุงเขานี่นั่นมึงจับตัวนี้เออปรุงใส่กับไก่นี่เออ
เอาต่อกันนั่นแหละ
เอาให้คนนี้ให้คนนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขามาเด้อนางเอ้ยนี่แหละพ่อแม่ ผูกแขนหักจับแขนเอาแล้วป่านเนาะจะได้ลูกได้เต้าก็หากบ่ให้แพ้ให้เพื่อนให้อยู่ดีมีแห้ง เออให้เจ้าหังเจ้ามีให้เจ้ากวงเจ้าควงสางลูกปุ๊กขึ้นมีอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืน
สบายดีสบายดีสบายดีก่อน
ไข่นะผูกไข่บัวมาด้วยพอไข่นะ
คันดื้อ
มันก็ไม่รู้
คันดื้อก็
เอาของอัน ของเอาเอาผ้าดิ
เจ้าให้จกมาแม่
ไว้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  คือเฮ็ดคือพันกี่วะ
ลูกชายเลี้ยวเบิ่งบ่เลี้ยวเบิ่งเห็นแต่
เต็ม
ควาย
แม่ขางกระจกบาทนี่ ลูกขางนั่นขางนี่
มันก็ย่อยลงย่อยลงเลยผู้แพ้ผู้เพื่อนมันก็ย่อย
ไปกล้วยเนาะ
หลายกว่าโมได้ละผูกเต็มกำอันอย่าง
มา
เกือบล้น
เต็มจานเลยบ่
เอาเขามาผูกเขามาผูกเลย
ผูกแล้วแม่นะ
อ่า
มีแล้วระดับสี่หาใบเห็นมีแต่ใบกล้วย
โอ้ยจานก็บ่มาให้บ่าวขวัญบ่
โอ้โห หูจักว่าคันเดียวมันก็ป่วยบอกป่วยมาอีกแล้ว ให้คนนี้ให้คนนี้กดเขาดีกดเขามาเด้อ
ลูกแต่แม่เที่ยวไปใส่ช่องเถื่อนแล้ว แล้วจะผูกก่อนเนาะ
เด้อเจ้าเบิ่งลูกเบิ่งเมียก็บ่ให้แพ้ให้เปือน เออ เจ้าอยู่ดีมีแห้งให้อ้วนท้วนสมบูรณ์หาเงินหาคำก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนามีอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนนะ
ผูกนะแม่แม่ เออแม่พ่อแม่ผูกก่อน
ลูกเขาจะบอกนะ ใช้เจดำยังได้ลูกน้อยแล้วนี่นะ
อุ้ยสบายดีพี่น้องกำลังได้อยู่เดี๋ยวนี้
ใช้มาเบิกลูกนี่ลูกเปิดกำลังได้เจ็ดมือ
นี่
บักแก็บ บักแก็บได้เนาะไอ้ขวัญ เอามาได้ก็ได้ผู้ชายบักแก็บ แก็บ
ซื้อลูกมาแก็บวะ
ใช่ละใบกล้วยเฮาน่ะเฮ้ย
ทางนี้ก็ยังหาใบกล้วยอยู่
ถ้าบ่มีใบกล้วยดอกเฮ้ย เฮากับ มีคือกันอยู่
เฮ้ยเสี่ยวโต๊ะเอามาผูกเองได้ใบกล้วย
เศร้ามาเนาะ
ตัวอยู่ที่ไปวันนั้นนี่
เองหมักใบกล้วยได้ลูกเองหมักใบกล้วยไปเพียนจำกล้วย
มานะไปก่อน
ใหญ่เพื่อเวอร์มันจะสร้าง
องค์เจ้าของพันนั่นพันเออ พันเจ้าก็ได้เออ
เอาบ่ดอกนี่มินี่ ผู้ชายได้เอาบ่ หน้าเอื้อยกันอยู่แท้
นั่งก่อนนั่งก่อนลูกหลาน หมอร้านร้าน
ออกกรรมเป็นประเพณีของ ลาวเนาะ
ไปทางแอร์ผูกได้
กรรมแล้วก็ได้ผูกแขน
ทางแอร์ผูกก่อนยังผูก
เย็นปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ
เฮ้ยเบิ่งดูให้นางเอกเฮ้ย เอาว่าเอาเอาว่าได้
บ่เห็นกันเดินเนาะ ขาวผมเลย
แม่น้องไข่ดาวก็มาพี่น้อง
โอ้ย
อาจารย์กับท่าน
อยู่น้ำแม่พอน้ำแม่กาขอให้เจริญก้าวหน้าหงเฮืองทุก กิจการทุกอันพันแนวสาธุ
จานเพิ่นให้พร
มีแต่ผู้ให้พร
แม่
อยากได้พรคือกันบ่ ได้ลูกอีกติ
มีใบขาดหน้าได้บ่
โอ้โหโทษเด้อเด้อ ใบขาดหน้ามันบ่อยากไว้ปานใด ใบขาดหน้ามันบ่อยากไว้ปานใดใบขาดหน้า
เออ
เอามาเขาผูกแขนให้มัน
แม่แต่ว่าเสียงไว้
คนหน่อยนะ
เอามาเลย
ไม่ไม่ลูกเขาไปไป
ใส่เหี่ยวเลยแหละช่วย
เหี่ยวเลย
ว้าย
แกะแกะ
เอาเป็นขวัญ
เอาแม่ เอาไปเลย
ลูกมาลูกนะแม่
เอาลูก
มาลูกจ้า
เดี๋ยวมาเบิ่ง
จำเป็นและขวัญบาทจำเป็นเดี๋ยวอู้
พอพอจำเป็นได้อุ้มลูกบ่
ใจแล้ว
คนอ่อนมาหน่อยฟ้าอากาศจะได้กระสิ่ง
อะไร
มามาเนี่ยมองสุขจะมาเนี่ยเต่า
นั่งลงนั่งลง
ไป เอาลูก
มาพี่ลูกหลานมาพี่ลูกหลานจังหวะยังไปลูก
ไปใส่ไปใส่ อย่าไปรถเขาสิชน รถชนรถชน
เอาเอา
มาอยู่น้ำป่าก่อน
เอาไก่ลูกเอาไก่เอาไก่ ไก่นี่นะ
เป็นแน่ก็จะว่ากัน
น้องเป็นผู้ซ้ำ
บันนี้เบื้องนั้น
ขวัญอันนี้อามา
เลมอน เลมอนเลมอน
บ่าวขวัญอุ้มลูกบ่เป็น
เดไปปักซีเด้อบัด
ครั้งแรกในชีวิตเนาะ
อุ้มลูกกู
มันยืนมันยืนเอาเลี้ยงลูกยิ่งให้เต็มพังง่ายเลี้ยงลูกสายเต็มปากเขาเสร็จปีละลูกละลูกตายปีละ
สาธุ
บอกพี่ลูกบอกพี่
คือสิบ่ได้อยู่ได้นอนเนาะ
มันอยู่ในนอนอย่าลูก
เออ
โอ้ยเธออยู่โอ้ยมันเหี่ยวดิ
จังได้กระยาแล้วหมอสื่อให้บอกแก็บแล้วก็เแก็บ
เด้อเด้อบ่อยากคนเดียวนี่ล่ะ
ไหวกินเลยนี้นะไหว
โอ้ส่งส่งที่เลย
โอ้ยกูสิตายฉัน
มีผู้จุก
ก็เลยเอาส่งขาดไปว่าถูกเงินบ่พอบ่พอ
นั่งละเอาไปหาบักหลานเอากระเด้งก็ได้
จะเช็ดจังได้ในน้องลำยอง
ผู้จับกดไหนกันกันมีเนาะ
ไหนลูกสาวไปจอ
ไหนว่าผู้เขียน
เอาตัวใดตัวนี้บ่
มีแต่ใบกล้วย
สับอันนึงเด้อนี่จะพามันไข่ก่อนเลยเด้อนี่
จะพาม้วน
จะพาหมอดไข่ก่อนเลยเด้อ
เหลือง เหลืองมากินมากินเลย
ก่อนถูกก่อนถูกตรงนั้นก่อน
เงินก็ละเงินคุณเนี่ย
มันยืดมันยืดเป็น
หัวจอง ทำพานาเวทที่เพื่อนให้กินแค่
มามามาจับแล้วเขาอ่ะให้ยับมาพี่ก็ยับ
กูลอยกูลอยซะ
เฮ็ดหมูจับผู้ลอยก็อยากผู้ลอยนํแล้วเนาะ
เนี่ยมึงน้องแม่มึงปลาซ่าปลาซ่า
แล้ว
และ
ที่ไรหวานได้แล้ว
เอื้อยคือกันแต่ว่านี่บ่
ปลาไก่ก็ใส่มือเนี่ยกูว่าไก่ปักไข่นั่น
บ่ใส่มือก็สิไป
ใส่กระใส่
อ่า
ใส่ดีใจ
หน่อยเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งเลย
ยังเป็นหน่อย
โอ้ทำหน่อยคนนี้ ทำคนนี้นะบ่แม่นทำหน่อยนะทำงาน
จับก็จับต่อต่อกัน
จับพันกับจับห้างก็ได้จับต่อต่อกัน
สิบพันโอ้ยป่าบ่ได้แล้ว
สวัสดีพ่อแม่
จะผ่ามากินอะไร
อย่าบัง
ถ้าขากแม่เฒ่านี้แล้วเฮา
ไปกันบ้านอยู่ได้สบาย
เขาขนาดคน
ต้อนรับร้านค่ะ
บ่รู้ล่ะมาป่าให้
โอ้ยเป้านักเนาะ หน้าติงผู้ละหาร้อยผู้
ใจหื่น
บ่ได้จับทอนสิไปเฒ่าปงแล้ว
ปรุงแล้วเราบ่มีการจับทอนแล้ว
จับทอนแม่เฒ่า
จะฟ้องเขาตอนนั้นไปเลยอยากจะทอนไหน
พี่ล้างแม่เฒ่า
ตอนนี้ยังอยู่ซื่อเด้ตอนนี้บ่ปาก พี่กล้องอยู่ว่าหมวยทอนมาเด้อ
สี่ร้อยเก้าสิบ
จับ
ทอนสี่ร้อยเก้าสิบ
จับต่อ
ไปสิบจ้า
ให้ให้คนละสิบบาทบ่
ไม่ โอ้มึงขอบใจแหละบอกฮะมึงเห็นใบสีม่วง โอ้ เห็นใบสีม่วง
เอาใบม่วงใส่
ขอบใจด้วย
มือน้อยแน่ขวัญ เอาใบม่วงไปใส่มือบังคับน้อยแน่ผูกแขนน่ะ แขนเก่าแขนขวัญเออ
นี่
มีคำเนาะ
เออ
มากูก็อยากจับน้ำ
เฮ้ยไปจับของหลานเลยแล้วมาจับหลานเลยไปหาโลก
ข้าพเฒ่า ข้าพเฒ่าจับจับน้ำนะคนเคยมาทำเด้อ
ฉีกฟันกับหลานก่อน
เบิ้ล เจ้าตอน
นี้ก็อยากจับแต่เด้น้องไปหาร้อยคืออยากให้ตำรวจจับแท้
ป้าป้ามุตว่า พ่อเขาว่า
มาป้าอาหาร
เอามาละบ้าเป็นเหียคันเลยฮุบมาพี่เด้อบ้าแต่ว่าแม่น้องพ่อ
คือสิบ่เหียดอกเฮ้ย เออจ้องอยู่
โอ้มันจับได้เด้บ่า โตโตโตมึงนวดกับควันเลย
โอ้ย
มันโลด
โอ้ยกูไปว่า กูจับ
นั่นแหละจะปลูกกำลังอันนี้ก็เอาไว้
ยายบุญรอดปะลุงเอ้ย น้องมวยกำลังสิผูกแขน ให้เขาแม่บาดนะ สมมา
อยู่ดีไม่แห้งไว้ไปให้เพื่อนมึงลูกมึงเต้าเป็นของพ่อของไส้
เย็นเนาะ
ให้บาปให้กรรมให้มีโชคให้มีลาภ
มาเริ่มมา
กัน
ทางใดครบว่าเราบอก
กันกินกัน
นี่วงอะไรนี่
หายเจ็บหายไข้นะ มาหลัง
มารัก
เห็นนั่นนี่ตื่นมาแล้วลูกนะ คนดูมันก็เป็นอย่างนี้แหละคนขาดหนักเลย
คนดูไว้คนขาด
มันบอกคือคนขี้ขาดนะคนดู
พอมาฮอดนี้ก็สมาพาควรละปะลุง บ่าวขวัญก็สิลาคลิปแต่เพียงเท่านี้จะได้กับพ้อกันโอกาสหน้าเด้อปะลุงเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญเช่นเก่าเช่นเคยปะลุง สบายดี